อืมยาย
อืม
ลายเด้งไม่หยุดเลยนะคุยกับหนุ่มไหนเนี่ย
โอ้ยลายหมู่บ้านเองดูสินี่น่ะเห็นไหม
รู้ยายแค่อาจารย์ไคชิมดินเนี่ยก็รู้แล้วเหรอเวอร์ไปปะเนี่ย
โอ้ยเองไม่เชื่อก็ช่างสิแต่ข้าเชื่อของข้า
โอ้เวอร์มากเลยแค่ชิมดินก็รู้แล้วเนี่ย
ยายจะถามเองเคยเห็นไหมผู้ชายอะรูปร่างสูงสูงหน่อยอะสูงกว่าเองนิดนึงผิวไม่ขาวเท่าไหร่หรอกผมหยิกหยิกหน่อยอยากโศกอะ แถวบ้านเรามีใครมั่งเคยเห็นไหม
หมู่บ้านเราก็มีแค่ไอ้อั๋นไอ้ภูมิอ้อแล้วก็มีไอ้เพชรยายหมู่บ้านบุญเติมอ่ะอายุเท่าฉันเลย ก็มีแค่นี้นะ
อืมใช่เหรอ
เออแล้วก็มีไอ้ส
ลองลองนึกดูดีๆนึกดูดีๆเนี่ย
อ๋อ มี มีแค่นี้ยาย
อืม
อืมมีแค่นี้
ใช่ไหมน่ะ
ใช่คนตำหนักนะเข้าออกเข้าออกยายจำไม่ได้หรอก
เออไม่ผักเองเป็นยังไงมั่งพวกผักกาดผักคะน้าอะไรอย่างงี้ถ้ามันใช้ได้จะได้เอาไปขายตลาดลูก
อืมอาทิตย์หน้าก็น่าจะขายได้แล้วนะยายแต่ยายไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวฉันนะให้เจ๊นุชที่ตลาดนะให้ลูกน้องมาเก็บเลยเดี๋ยวฉันดูแลเอง
เออ
ยายไม่ต้องไปทำเองนะอากาศมันร้อน
เออเอาอย่างนั้นก็ได้เพราะสมัยปู่ย่าตายายโอ้ยายน่ะเหนื่อยเขาปลูกอะไรน่ะก็อุดมสมบูรณ์ดีพอยุคข้ามาดินมันเค็มมายเอ้ยข้าจะทำยังไงดีถ้าข้าตายเองจะอยู่ยังไงวะ
โอ้ยยายคิดอะไรอย่างนั้นล่ะถ้าเราปลูกวิธีนี้ไม่ได้เราก็ปลูกวิธีอื่น นี่ไงอืมเป็นไงล่ะแต่ว่ายายไม่ต้องห่วงนะฉันได้ขายสมบัติยายแน่นอน
เออสงสัยมันจะต้องใช้ทุนเยอะแหละแต่ข้าจะช่วยไม่ต้องกลัวเออ
อืม ยายไม่ต้องช่วยฉันหรอกฉันเนี่ยก็อยากให้ยายสบายเหมือนกัน
อืม อืม
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเองแต่เนี่ยวิธีนี้ก็ work นะยาย
เออดีดีดีเออ
อืม
อือหือ
หืมอาจารย์
หืม
ดูดิเดี๋ยวนี้ดังใหญ่อะนะอาจารย์โอ้โหในหมู่บ้านนี่แบบพูดถึงแต่อาจารย์นะอาจารย์ใครครับอาจารย์ใครครับอาจารย์ใครโอ้โห
ก็ใช้ทำไงได้วะ
ดังมาก
ก็สมกับชื่อเรื่องมันบอกอะอาจารย์ไขมันไขกระจ่างนี่หว่า <laughs> อร่อยสมรัก
อาจารย์ไคไขกระจ่างได้เข้าไปอยู่ในใจของชาวบ้านได้บ้างแล้ว มาติดตามต่อกันค่ะว่าในตอนต่อไป อาจารย์ไคจะช่วยชาวบ้านในเรื่องอะไรอีก ดินแต่ละชนิดต่างกันอย่างไร ดินเหนียว ลักษณะดิน เนื้อดินละเอียด เหนียวติดมือ สมบัติการจับตัว จับตัวกันได้ดี การใช้ประโยชน์ ปลูกข้าว ทำเครื่องปั้นดินเผา ดินร่วน ลักษณะดิน เนื้อดินนุ่ม สมบัติการจับตัว จับตัวกันปานกลาง การใช้ประโยชน์ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ดินทราย ลักษณะดิน เนื้อดินหยาบ สมบัติการจับตัว จับตัวกันได้ไม่ดี การใช้ประโยชน์ เหมาะสำหรับงานก่อสร้าง หรือปลูกมะพร้าว มันสำปะหลัง รู้หรือไม่ วันที่ ห้า ธันวาคม คือวันดินโลก รู้แล้วนะ